ผมประสานอุ่นวง ตำแหน่ง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท AJ Plus จำกัดมหาชน บริษัทเราเติบโตมาจากบริษัทที่ผลิตสินค้าที่เป็นอาหาร เสร็จแล้วเรานึกถึงว่าเราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแพคเกจจิ้งเราจึงได้ดำเนินการทำแพคเกจจิ้งเอง บริษัทเราเป็นบริษัทที่ผลิตตัวแพคเกจจิ้งครบวงจรจะว่าไปแล้วก็ในภาคพื้นเอเชียเราทำทุกชนิดของฟิล์มนะครับ คือมาที่เราเนี่ยจะได้ทุกอย่างที่เป็นแพคเกจจิ้งเป็น flexible packaging โรงงานเราก็ต้องผลิตตามมาตรฐานทั่วโลกเขากำหนดมานะครับสำหรับโรงงานที่มีทำแพคเกจจิ้ง ก็คือ ISO 9001 GMP HACCP FSSC GRS CEM และตอนนี้กำลัง ทำฮาลาลอยู่นะครับสำหรับท่านที่ผลิตสินค้า ที่เป็น สามารถส่งไปขายต่างประเทศหรือว่า บรรจุภัณฑ์ที่ต้องการที่เก็บรักษาไว้นานๆก็ลองมาติดต่อกับทางเรานะครับเรามี R&D จะช่วยวัสดุที่ใช้กับให้เหมาะสมกับสินค้าของท่านนะครับพูดได้เลยว่าบริษัทเราเป็นบริษัทแรกที่มี วัสดุสำหรับทำแพคเกจจิ้งครบ ทุกแขนงนะครับไม่ว่าสินค้านั้นจะเป็นสินค้าแช่แข็งหรือสินค้าที่อบกรอบขนมหรือว่าสินค้าที่ต้องการเก็บไว้นานแค่ไหนนะครับเรามี แผนกที่ทำวิจัยเรื่องนี้นะครับทุกไซส์ทุกขนาดได้ความต้องการของลูกค้านะครับเราเป็นสินค้าที่สามารถดัดแปลงตามความต้องการของลูกค้าได้ทุกชนิดนะครับ เดิมทีบริษัทเราอยู่ที่แหลมฉบังนะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรมซึ่งกำกับดูแลโดยกนอ.นะครับ เนื่องจากพื้นที่จำกัดแล้วก็ประกอบกับโรงงานเราต้องการขยายการกำลังการผลิตที่สูงขึ้น ก็มาเจอที่ Pinthong 5น่าจะเหมาะกับเราที่สุดนะครับ บริเวณที่อยู่เป็นนิคมอุตสาหกรรมใหม่นะครับ ถนนหนทางกว้างขวางแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคอื่นก็รองรับได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นการที่เราจะโชว์ลูกค้ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าลงที่ที่เดิมที่อยู่ ซึ่งมันค่อนข้างจะแออัด ข้อหนึ่งที่เราตัดสินใจเลือกที่นี่ก็เพราะว่าบุคลากรหรือพนักงานที่ต้อนรับเราตั้งแต่วันแรกให้เป็นความเป็นกันเองหลังจากเราซื้อแล้วความผูกพันในการทำธุรกรรมต่างๆมันง่ายครับคำแนะนำต่างๆหรือวิธีการพูดคุยเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าเราน่าจะได้พันธมิตรที่ดีในการทำงานนะครับพื้นที่สีเขียวโดยรอบเนี่ย ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีจากทางนิคม Pinthong 5นะว่าให้ทำตรงนู้นให้ทำตรงนี้ เพิ่มตรงนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้เราเกิดไอเดียร่วมกันว่าทำยังไงสภาพการทำงานเราถึงจะ น่าอยู่ พนักงานเองก็มีความสุข เห็นโรงงานสะอาดสะอ้านนะครับ พื้นที่สีเขียวเยอะ ทางเข้าเลยถือว่าเยี่ยมเลยครับ เราสามารถเข้าได้สามทิศทางเลยนะ มาทั้งทางปลวกแดงมาทั้ง 331 มาทั้งข้างหลังด้านหลังที่มาจากแหลมฉบัง เพราะฉะนั้นการคมนาคมของเราถือว่าเราได้เปรียบ ลูกค้าจะมาเยี่ยมเราก็มาง่ายมาก material raw material เข้ามามันก็ง่ายเพราะว่ามาได้หลายทิศทาง